กราบสวัสดีผมว่านั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะครับผมนะในเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับผมนะจากคลิปที่แล้วเราได้เล่นตัวเริ่มตัวไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาเล่นตัว Yorn กันนะครับผมนะ ใช่ครับธนูเจาะเกราะแสนรุนแรงนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับผมนะ ตัดสินใจว่าจะอัปเกรดนี่อย่างเดียวนะครับผมนะ ใช่ครับ ผมจะเล่นแค่ อันนี้ผม ขอเปลี่ยนเป็น sprint ละกัน เพราะว่าผมจะได้วิ่งได้ทัน ส่วนอันนี้ โอ้โห เอานี่ดีกว่า Explosive Arrow Pierce Shot แล้วก็ Heavily Barrage โอเค โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย อันแรกนะครับผมนะเราต้องทำการลดเกราะก่อน เพราะว่าถ้าเราลดเกราะได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่า ไอ้นี่โอมาเป็นแท้งเป็นแท้ง แท้งสองแล้วก็ assassin บ้างนะครับบางตัว อันนี้ผมเล่นเป็น carry นะครับเลือดอย่างน้อย อันนี้ผมอัพ artillery ก่อนเลย ส่วนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นโจมตี พลังโจมตีลดเกราะนะครับผมนะ วีไปกันเลยรีบ finish this game มันเถอะครับ นำเวลาอีกไม่มาก โอเคนะครับผมนะ เริ่มแรกเราเตรียม artillery ไว้จากการพวก Warden งูๆตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ โอเค เตรียม Warden มาฉันพร้อมแล้ว artillery จากกรุงโรม ปุ้ม สี่ร้อย damage เห็นไหมครับ แรงมาก นี่คือเคยเป็นหนึ่งในตัวที่ฉันชอบนะครับ ผมชอบนะครับผมนะ เพราะว่าหนึ่งมัน damage แรงมาก วัด เอาเล่นเล่นเอา first blood แล้วเหรอ จริงดิ Are you sure about that? โอเค เรายังเราอยากลองยิง pierce shot แบบไกลๆดูบ้างจัง ยับปึ้งชุบปุ้งสามร้อย damage สามร้อย damage savage สาม สามร้อย savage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  เย่ โอเค artillery ปังเข้าให้ บุ้ม แล้วโอเค ส่วนอันนี้เราจะอัพ pierce shot ต่อนะครับผมนะ ชึบ artillery ปังก็ให้ ร้อยกว่า ต่อมาเราจะอัพ Astral Spear นะครับผมนะ สามารถเจาะเกราะได้ด้วย เราจะเน้นเจาะเกราะกับโจมตีแรงนะครับผมนะ ส่วนเลือดไม่ต้องครับผมนะ เค recovery ฮิปัง ธนูเจาะเกราะมา โอเคนะคะผมนะ ซึ่งจากกรุงโรมนะคะผมนะ โดนพวกตัวอะไรก็ไม่รู้มาบุกนะคะผมนะก็พวกศัตรูเนี่ยแหละ ก็เลยส่งเทพเจ้ายอนนั่นก็คือชานั่นเองไม่ต้องสงสัยหรอก ใช่ครับ เพื่อที่จะมาจัดการนะคะผมนะ เอ้ยเลเวลสามยิงเข้าไป artillery ปุ้ม ยิงยิง artillery ใส่ไปครับ เยี่ยม คิวอีกแล้ว ชิบ เปิง โอเคนะครับ ส่วนอันนี้มันทำอะไรได้ เจาะเกราะบวกหกสิบจะเจาะเกราะแรงขึ้นเหรอ เอ้ย เราลงใต้กันดีกว่าครับ sprint เราหมดแล้ว โอเคนะคะผมนะเตรียมตัว shooting artillery เอ้ย อันนี้ตัวอะไร Abyss Dragon โอ้โหโจมตีแรงเกินไป ไปละ ไปละ ว้าช่วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้นะ ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมต่อครับ หวังว่ามันจะไม่ target มาที่เรานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเตะอาจัดการ artillery ให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออตายเจาะเกราะ คูดาว เคลโม อันนี้ความเร็วการเคลื่อนที่เจาะเกราะ อืมแต่ว่าจะอารมณ์แบบว่าใช้ skill ดูดเลือดบ้างนะ Dark Slayer ถูกกำจัด เราไม่สนครับ เราไปตีป้อมหน้ากันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ ป้อมตรงนี้กูมึงจะนี่ เอานะ ใครทำอะไรอยู่ตรงนี้ จะโอ้โหเลเวลห้าเลเวลห้ามีธนูเจาะเกราะนะเฟ้ย I have ธนูเจาะเกราะ I have ธนูเจาะเกราะ ว้าว ลดเกราะศัตรู เยี่ยม เมื่อกี้นี้เราเอาคนนึงเกือบตายไปแล้ว โอเค และ Pierce Shot ถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวแปลว่ายิงโดนแน่นอน เอานะ sprint ไปเลย แล้วเราไปช่วยด้านล่างกัน โอ้โห เลเวลห้ามานี่ มานี่ มานี่ไอ้จูดิงหัวอยู่ playing I have I have ธนูเจาะเกราะนะเฟ้ย I have armor piercing I have armor piercing bullet I have armor piercing bullet ต่อมาบวกสิบเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดแล้วกัน ปุ้ม ซึ่งศัตรูที่พวกที่มันเคลื่อนที่เร็วๆนะคะผมนะ artillery จะไม่มีผลเลย ใช่ครับหาฝนธนูจะไม่มีประโยชน์อ๋อนั้นเลือดเหลือนิดเดียวเอง หยิบ ปุ้ง ไออินัทวิเดสถึงเวลาไปตีป้อมแรกของพวกมันกันแล้ว โอ้ยเพื่อน ตีกันหน่อยดิ มา ตีกันได้ละ เอาครับผมนะ เยี่ยมป้อมแตก ป้อมแตกไปเด้ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ ปุ้ม artillery ไป โอมาอยู่ตรงนู้น เอามา piercing bullet กู called armor piercing bullet. I have armor piercing bullet. I have armor piercing bullet. I have armor. Who cares because I have armor piercing. I have armor piercing. Who care because I have armor piercing. Artillery ไกลๆเลยดีกว่า ปุ้ง ควบคุมโจมตีระยะไกลใส่ อืมอืมวัดทะลักปุ๊บปุ้ม ปุ้ม ปื้มเข้าให้ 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 ultimate kill เฉย โอเคปะตีต่อ ตีต่อไหมเพื่อน ไม่อะฉันว่าฉันพอละเออ งั้นเราตี golem ข้างๆนี้แล้วกัน ตัวอะไรมันตีอยู่ เร็วเจ็ด artillery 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 มา มานี่ มานี่ I have artillery strike. I have artillery strike. I know everything. What do you have? อืม I have ธนูเจาะเกราะ I have because I have ธนูเจาะเกราะ I don't care anything because I have armor piercing shot. ใช่ครับ ผมมี armor piercing shot ปึ้ง armor piercing. I will help my friend. I will help my friend. เอ้ย yes sir. Yes sir. นี่เราบุกมาถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง ปุ้ม ปุ้ม เอ้ย ชิคชิคปุ้มเขาให้ ใช้ธนูเจาะเกราะยิง โอเค armor piercing ต้องดูดเลือดศัตรูละเอานะ ตายซะ อูมา ตุ้ม เข้าให้ เรามีเลือดมากกว่าครับ เรามีเลือดมากกว่าได้เปรียบ พวกมัน มันคือแท้ง ใช่มันคือแท้ง โอ้เอ้ย อย่า อย่า อย่ายิงเอ้ย artillery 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 คือช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 เออ เกือบตายครับ เกือบตาย นี่ผมไม่ได้อัพตูดเลือดมาด้วยนะ โอเคงั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วกัน จากนั้นก็ปึ้งเข้าให้ โอเค recall ก่อน โอเค ปิด อุ้ย โดนไหม ไม่โดน แล้วก็เราซื้ออะไรต่อดี ความเร็วในการเจาะเกราะแล้วกัน เราต้องการ skill เจาะเกราะ อัตรา critical พลังโจมตีอย่างแรง ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วการเคลื่อนที่อย่างเร็ว นะครับผมนะ โอเค โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ คิดจะทำอะไรเพื่อนฉันนะ คิดจะทำอะไรเพื่อนฉัน มานี่ มานี่ ไอเซตมานี่ มานี่ ปัง มานี่ มานี่ มานี่อัธนูเจาะเกราะอัธนูเจาะเกราะ อ่ะ เจาะเกราะแรงขึ้นแล้ว โอเคนะคะผมนะเราได้อันนี้แล้ว ดูเลือดอีก เราต้องการความ เราต้องการเลือดเยอะๆนะคะผมนะ เพราะว่าเราโจมตีแรงแล้วไง ยิ่งแรงเลือดก็ยิ่งเยอะ โอเคแล้วนะ ปุ้ม นัดเดียวไมโกเลมเกือบตายครับ นี่ก็เลยกลายเป็นตัวโปรดของผมเลย ปุ้ง Why are you running? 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 Double kill ไป Artillery Strike พร้อมนะครับ โอเค Artillery Strike พร้อม ทุกอย่างพร้อม เราก็ทำได้ ใช้ธนูเจาะเกราะ ป้อมศัตรูถูกทำลาย เออ เราเลเวลสูงแล้วมาโจมตีกันตรงนี้ คนเดียวเลยเหรอ เอาจริงดิ ปึ้ง ธนูเจาะเกราะ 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 ปึ้ง บุกเข้าฐานใหญ่มันได้แล้วครับ เราสามารถบุก we can ปุ้ง นั่นมันตัว นั่นมันอะไร อยู่นั่น อยู่นั่น ไอไม่ยอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดเลือด ขอทำการอาทิตย์ธนูเจาะเกราะไปนัดหนึ่งนะ yes ธนูเจาะเกราะ armor piercing ปุ้ม ออกมาก่อน นั่นป้อมใหญ่มัน ซึ่งเรากำลังโจมตีป้อมใหญ่ แต่เราจะออกมาข้อเขตนะครับผมนะอืมไม่ครับ we will we will not run away until I die อืมเราโจมตีไม่ได้ เอ๊ะบุ้ม ไม่โดน ไม่โดน เยี่ยม super creep เรามาแล้ว super creep เรามาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันมาโอ้ยมันมาเลนล่าง มันมาเลนล่าง ชึบ มานี่ มาขับมา ชึบ จุ่ม artillery ไปอาทิแล้วก็นี่ไปด้วย โอเค เลนล่างเราเคลียร์แล้ว เฮ้ย ปุ้งอ่ะฮะคิดว่าแกจะทำอะไรฮะ โอ้ไม่ oh no oh no oh no ว้าเดี๋ยวเขาเลย speed speed spirit speed sprint โอเค โอเค เราซื้ออันนี้ได้แล้ว โอเค อันนี้บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดขั้นสูง ต่อมาเราขอเพิ่มความเร็วติดสายฟ้าแล้วกัน แล้วเราก็จะอัพป้องกันไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ เลือดเราอย่างน้อยอะครับ อ่ะให้ดูเลือดเลย เลือดเราแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆเอง ใช่ครับ สอง skill ของยอนชิลถอยไปได้ เอาจริงดิ มีแค่สอง skill ที่พยายามถอยตัวออกไปได้ โอเค เราต้องการอีกเวลเดียว เราจะอัปเกรดนี่กันละ เรามีทั้งโบนัสความเสียหาย นั่นก็คือ Artillery Strike ของเรา ปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม โอเคแล้วนะ เราให้มันเป็นสีเขียวแล้วเราก็ยิงเลยธนูของเราไม่ได้แรง โอเค จากนั้นก็ ปุ้ง ไม่เจาะ ไม่เจาะเลยสักนัด ชิงเรียบร้อย หาฝนธนูมาแล้ว แล้วก็ปั้ง ควบคุม อืม เย่ artillery artillery ปุ้ม ตายซะ ตายซะ ปุ่ม หนึ่งพัน damage ครับ โจมตีเร็วขึ้น โจมตีเร็วและแรงขึ้น ชึบ ไอคนนั้นมันทำอะไรอยู่เนี่ย มัน มันบั๊กหรือเปล่า โอเค ยิงไปอีกนัดหนึ่งแล้วก็ตาย อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง โอเค ขอซื้อก่อน ขอซื้อของ ขอซื้อของ ขอซื้อของก่อนเลย เอาละครับ เรา เราบุก เราไปตีป้อมใหญ่มาแล้วเหรอ เย้ ในที่สุดนะครับผมนะ ก็ชนะนะครับผมนะ โอเค นะครับผมนะ ดูที่ใครได้เป็น เอ็ม วี พี ผมหวังว่าจะไม่ใช่ผมนะครับผมนะ เพราะว่าผมว่าได้ Legendary ครั้งที่ห้าแล้วเหรอ โอ้ ใครเป็น หุยผมเป็น เอ็ม วี พี นะครับผมนะ ขอบคุณที่แบกจ้า ขอบคุณที่แบกจ้า โอเค โอเค เรานี่แล้วกัน โอเคนะครับผมนะ ได้เหรียญ นะครับผมนะ มาเยอะอยู่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้การแจ้งเตือนที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีผมลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้